สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับงวดประจำวันที่ 29 นะครับกันยายน 2566 นะครับผมวันนี้ก็ลงแนวทางช้าหน่อยนะครับพี่ๆเกือบจะไม่ได้ลง ทั้งหลายๆแนวทางเลยทั้งฮานอยด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันใกล้สิ้นเดือนแล้วคราวนี้เน็ตรายปีผมมันหมดนะครับพี่ๆใช้ไปเยอะแล้วมันหมดนะครับพี่ๆก็คือว่าโหลดตั้งแต่เช้าเนาะฮานอยเพิ่งตอนเที่ยงนะครับได้ครึ่งเดียวนะครับผมก็เลยลองไปศึกษากันเลยว่าเพิ่งรู้ว่าเราซื้อแพ็กเกจเสริมได้เนาะนะครับผมก็เลยซื้อแพ็กเกจเสริมนะครับก็คือเลยได้โหลดนะครับเสร็จไปนะครับสำหรับฮานอยนะครับก็ต้องขอโทษที่ลงแนวทางช้าด้วยสำหรับหวยลาวสตาร์นะครับ เมื่อวานนี้ของเรานะครับมาดู มาแค่สายเด่นนะครับสายวิ่งเนาะมาแค่สายวิ่งนะครับผม มาแค่สายวิ่งนะครับเมื่อวานนี้ผมให้วิ่ง0รูด6นะครับผลที่ออก4 2 1กับ09นะครับ09ของเราไม่มีเนาะ นะครับให้01 05 08ออก09นะครับเฉียดแต้มเดียวอีกแล้ว นะครับ6ไม่มาใครเอา0ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่09นะครับ ส่วนลาวสตาร์ VIP ให้4กับ0ผลที่ออก4 6 2กับ28นะครับของเราไม่มีนะครับพี่ๆเนาะ นะครับรอบนี้หลุดนะครับเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ วันนี้นะครับวันนี้โทษฐานที่ลงแนวทางช้านะครับพี่ๆวันนี้ผมมีแนวทางหุ้นไทยเย็นให้ด้วยนะครับ เนาะมีพี่ๆท่านใดชื่นชอบหรือเปล่านะครับสำหรับหุ้นไทยเย็นนะครับ ก็ถือว่าอาทิตย์นี้ลงในกลุ่มเนี่ยก็ถือว่ามาดีนะครับพี่ๆมาดีนะครับอันนี้คือเรื่องจริงเนาะมาดีแต่ว่าพอลงใน YouTube นะครับไม่รู้จะปังหรือเปล่านะครับพี่ๆเนาะก็ถ้าใดชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับผม ก่อนไปรับชมนะครับพี่ๆขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดที่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆเดี๋ยวไม่ทันเนาะ เดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ หวยลาวสตาร์ผมให้วิ่ง0นะครับพี่ๆสายรูดให้ไปที่6เหมือนเดิมนะครับ ให้ไปที่6เหมือนเดิม01 02 06 61 62 69นะครับผมเม็ดเดียวผมให้ไปที่061นะครับผม61 69แล้วก็02นะครับ นี่เลย ส่วน ลาวสตาร์ VIP นะครับลาวสตาร์ VIP ผมได้ 1นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข7 ให้ไปที่เลข 7 นะครับ ตัวประกบคู่นะครับ 12 16 18 72 76 78 นะครับผม เม็ดเดียวผมให้ไปที่ 176 นะครับ นี่เลย 76 78 เนาะแล้วก็ 12 นะครับผม อันนี้หวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับผมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับพี่ๆ ขอให้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะครับ ส่วนมากแนวทางผมบางครั้งบางทีนะครับเขาชอบสลับกันนะครับพี่ๆเนาะเขาชอบแบบว่าพอผมให้ลาวสตาร์เขาชอบมาออก VIP VIP ชอบมาออกลาวสตาร์นะครับเนาะท่านใดที่ติดตามผมก็บางครั้งก็น่าจะเห็นเนาะแนวทางเขาชอบสลับกันนะครับ ส่วนมากพี่แอลนะครับพี่แอล FC ตัวยงก็ส่วนมากจะสลับแนวทางในตัวเน้นเนาะแกจะเจาะซื้อแค่ตัวเน้นนะครับเสี่ยงโชคแค่ตัวเน้นนะครับผมแล้วก็แล้วแต่ดุลพินิจของพี่ๆสมาชิกนะครับ แต่ละท่านนะครับผมเนาะอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับผมเรามาดูนะครับหุ้นไทยเย็นนะครับพี่ๆหุ้นไทยเย็นนะครับ หุ้นไทยเย็นนะครับผมให้ไปที่สายวิ่ง สายวิ่งผมให้ไปที่เลข 7 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 2 นะครับผม 26 28 29 76 78 79 นะครับผม 3 ตัว 3 ตัวเม็ดเดียวนะครับผมให้ไปที่ 726 นะครับผม นี่เลย ตัวเน้นตัวเจาะก็จะเป็นในที่ 26 29 แล้วก็ 76 นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้หุ้นไทยเย็นนะครับพี่ๆแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบเนาะวันนี้ขอให้มาเด้งๆ ปังๆ ก็แล้วกันทั้งลาวสตาร์แล้วก็หุ้นไทยเย็นนะครับ ก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ คลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ